ไทยนะครับซ้อมที่ไทเกอร์มวยไทยแล้วก็2เดือนสุดท้ายเนี่ยมาซ้อมอยู่ที่แสงมรกตครับรายนี้ไม่ธรรมดานะครับเคยชก Lethwei World Champion ด้วยที่พม่านะครับเลดเวยก็จะไม่ใช่สวมนวมจะเป็นคาดเชือกแบบนี้นั่นแหละนั่นหมายความว่าเขาถนัดคาดเชือกแสนสถานต้องระวังให้ดี
คุ้นเคยอยู่แล้ว
ไม่ธรรมดาครับ
ครับมาดูประวัติของทางด้านแสนสถานกันบ้างครับนักชกชาวไทยนี่คือแชมป์ไทยไฟเมื่อปี 2017 นะครับ
ครับ
รุ่น 70 กิโลกรัมครับ ขุนศึกแดนดอกคูณครับก็มาจากจังหวัดขอนแก่นครับชกมาทั้งหมดเนี่ย171 ครั้งนะครับชนะ136 ครั้งครับแล้วก็แพ้ 30 ครั้งเสมอ 5 ครั้งด้วยกันครับ นี่คือ นักชกที่ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของไทยไฟท์เลย
ครับผม ขอบคุณเพิ่มเติมนะครับโรงพยาบาลผิวหนังอโศกครับสวนน้ำวานานาวาหัวหินนะครับนครศรีดีดีเทศบาลเมืองเบตงเทศบาลนครยะลาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติโอ้โหครบรอบ10 ปีแล้วนะครับไทยไฟท์แล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่อยากเผยแพร่ที่สุดก็คือเรื่องราวของมวยคาดเชือกครับวันนี้ต้องกระจายไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะยุโรปเลยครับแล้วก็ขอบพระคุณไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ครับ
ครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับเป็นกรรมการดนัยคงศรีแก้วนะครับให้คะแนน3ท่านครับมีถาวรเอียงอุบลนะครับมีกรรมการกรพักรักนะครับแล้วก็ซุนกิบหลีรือเกตครับ เดี๋ยวเราจะได้รับชมกันนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่3แล้วนะครับ ของการถ่ายทอดสดครับนี่ครับเขากลับมาแล้วครับทางด้านแสนสถานครับ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับคู่แรก 66.5 กิโลกรัมคู่ 2 69 คู่นี้ 71 กิโลกรัมครับโอ้โหแน่นอนครับเตะที่นู่นนะครับได้ยินถึงหน้าปากซอยครับ เดินเข้าหาก่อนเลยครับแข้งซ้ายครับแม็กคาที่ ดูหน้าตาแกเกรี้ยวกราดนะ
ใช่ครับเราดูนี่ไม่กลัวด้วยครับทางด้านแมคคาที่ครับ เดี๋ยวแสนสถานจะเป็นคนให้คำตอบเป็นคนจัดให้ครับอาวุธครับ ขยับเข้าหาครับพยายามที่จะหวดแข้งครับสองแข้งเบิ้ลไป ดูแมคคาที่ครับตั้งการ์ดถือว่าป้องกันรัดกุมเลยครับทางด้านแมคคาที่
หน้าแกตีหน้ายักษ์นะครับแต่ว่าที่ขาแกเนี่ยสักหมีแพนด้าน่ารักน่ารักครับแมคคาที่ครับ
ค่อนข้างที่จะขัดแย้งนะ
<laughs> ยังไงกันแน่เนี่ยเราอ่ะ <laughs> เอาเดินเข้าไปเจอหมัดครับแมคคาที่
เอาแล้วครับ เชื่อได้ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เป็นนักชกต่างชาติที่เราคัดสรรมาแล้วครับแข้งขวานี่ครับขึ้นก้านคอเลยครับโอ้ต้องระวังนะครับแสนสถานนี่เคยแพ้น็อกมาแล้วนะครับ
ถูกต้องโอ้แกเตะเลยหัวไปเลยอ่ะ <laughs> โอ้กะผิดไปหน่อยครับแมคคาที่เดินเข้าไปสวมหมวกกันน็อกแน่นๆเลยนะครับ
โอ้โห
มีเข้ามีฉากเลยครับเตะจอล่างมาแสนสถาน มาซ้ายหมัดขวาครับ แมคคาที่พยายามเตะคืน ต้องระวังหมัดหน่อยแล้วครับแมคคาที่ บอกอย่างนั้นหมัดขวาหมัดซ้ายยับใหญ่ใส่สารพัดแข้งซ้ายสับศอกอีกทีหนึ่งสับ หมัดซ้ายหมัดขวา โอ้ฉากออกมาได้ครับหน้าแดงหมดแล้วคุณแชมป์
เตะผมเองอ่ะมาเตะผมก่อนนี่แสนสถานบอกครับ เอาครับ
ไปกระตุกหนวดเสือหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โหแล้วดูครับเร่งนะครับตอบศอก ถือว่าใส่มาเป็นชุดเลยครับต่อยมาขยับเข้าหาครับแสนสถาน ตอนนี้นี่ถือว่าเป็นช่วงที่แสนสถานที่จัดให้ครับทั้งหมัดทั้งศอก ขยับเข้าหาตามติดเข่าครับอีกทีหนึ่งแมกกาที่ยังดึงหลบได้ดีครับ
มีราคานะมวยคู่นี้ชนะน็อก 30,000 ครับคะแนนเอาไป 15,000 เดินเข้าหาต่อครับแสนสถานหมัดขวาหมัดซ้ายใส่ไม่ยั้งเลยสับอีกทีนึงสับเข้าสับ สับให้รู้จักครับแสนสถานบอกแบบนั้นครับ
โอ้แกสับเป็น กุ้งไปเลย <laughs> เป็นกุ้งเป็นหมูไปเลยนะครับ โอ้แต่ดูครับหัวจิตหัวใจยังยืนไหวครับแมกกาที่ โดนอีกแล้วครับหลายขนาดแต่ตั้งการสูงสูงกันเหมาะสวมหมวกกันน็อกเลย
บล็อกแน่นเลยนะบล็อกแน่นเลยนะ no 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 หมดยกที่หนึ่ง
เบตงครับผ่านพ้นไป1ยกครับดูจังหวะการคอนี่หลุดไปครับของแมกกาที่แต่หลังจากนั้นนี่แสนสถานนี่แกประเคนชุดใหญ่เลยครับ ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่าครับโอ้โหมาแต่ละทีนี่ต้องบอกว่าแมกกาที่นี่เตรียมใจไม่ทันเลยครับ
ครับผมขอบพระคุณกองทัพภาคที่ 4 นะครับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สอบต.ครับกองอำนวยการการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาค 4 ส่วนหน้าจังหวัดยะลาเครื่องดื่มตาช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนและบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัด
ติดตามกันต่อครับยกที่2ครับ ยกที่ผ่านมานี่ถือว่าแมกกาที่นี่โดนไปเยอะครับ อยู่ที่ว่ายกนี้นี่ตั้งแผนวางแผนมายังไงครับโอ้แต่ยังโดนอยู่ครับแสนสถานตอนนี้นี่เร่งเต็มที่ครับโอ้โหแทบจะวิ่งเข้าใส่เลยแข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง
กาปิดเกมยกนี้เลยหรือเปล่าเลยครับหรือว่าหิวเงินอยากได้ 30,000 <laughs>
โอ้ แม่เงินใครก็อยากได้เลยครับ
แบ่งผม500ด้วยนะ
<laughs> เอาครับมาเป็นชุดครับทั้งศอกทั้งเข่า ตอนนี้นี่โอ้โหจะออกยังไงครับแมกกาที่
ต้องโต้ตอบบ้างนะครับแม่คาที่ครับการป้องกันตัวที่ดีที่สุดก็คือการออกอาวุธนี่แหละครับไม่ใช่การยืนเฉยๆครับ เอาตั้งลำให้ได้ครับแมคคาที่ครับโดนเตะเจาะล่างมาแสนสถานเล็งหารูหาช่องแล้วครับระวังบนเจอข้างล่างเข้าไป เดินหาต่อหมัดซ้ายแข้งขวาครับคุณแชมป์
โอ้พลังหมีเพนด้ายังไงครับแมคคาที่หมีเพนด้ายังไม่ออกครับโอ้โหแล้วโดนอีกแล้วครับแม้
โอ
่
มีแพนด้าชักง่วงหรือเปล่าแล้วครับอุ้ยสับเข้าไปครับ
สู้กันต่อครับกลางเวทีเดินต่อครับแสนสถาน ขยับเข้ามาครับแข้งยกกันได้แมคคาที่โดนมา ถอยออกมาจ้องหน้าจ้องตาเอายังไงดีเอายังไงดี
ต้องตั้งสติให้ได้นะครับแมคคาที่ครับเจอหมัดขวาโดนเตะเจาะล่างแสนสถานครับ มาแล้วอุ้ยงัดศอกสับอีกทีหนึ่งโอ้กลางตำรารับไม่ทันแล้วครับแมคคาที่
โอ้ดูครับโดนไปหลายขนาดนี้ยังไหวครับยังยืนไหว มีจังหวะโต้ตอบบ้างไหมครับโอ้โหมาอีกชุดนึงครับทางด้านแสนสถาน เรียกเลือดแล้วครับตอน้นี้มีเลือดแล้ว
อุ ยคิ้วซ้ายแตกแล้ว เลือดกระจายเลยครับ
เอาแล้วครับโอ้โหแล้วดูครับ เลือดไหล ต้องพักครับ
เบรกหน่อย
ต้องเบรกครับ
คุณหมอครับคุณหมอจีรศักดิ์ละครับ แห่งเวทีมวยราชดำเนินครับ อยู่ในการดูแลและพอครับไม่ไหวครับแต่ว่าโอ้ยหัวจิตหัวใจเขายังสู้นะครับแต่ว่าแน่นอนครับไฟหน้ายังมีครับเกรงว่าจะเกิดอันตรายครับ โอ้หัวใจนักสู้จริงๆนะ
ใช่ครับ คือส่วนหนึ่งก็คือการ save นักมวยด้วยนะครับ
ต้อง save ต้อง save ความปลอดภัยสำคัญที่สุดแต่ว่าหัวใจขอสู้ฮก
ใช่ครับ
เที่ยวหน้าต้องมาอีกนะฮะ โอ้
ครับดูภาพช้าครับ จังหวะรัวหมัดนะครับแล้วนี่ครับแตกแล้วนะครับนี่ครับ โอ้ก็อย่างที่บอกครับอย่างที่เรียนครับ ว่าเชือกเนี่ยมันต้องบอกว่าเพิ่มความอันตรายเพิ่มอานุภาพมากกว่านวมธรรมดาครับ
เฉือนโชะเดียวแตกเลยนะครับ เอา น็อกแล้วครับคู่ที่3ครับคู่1คู่2เป็นคะแนน นี่คือแสนสถานคลองสวนภูรีสอร์ทครับ เชิญบนเวทีกับพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ผู้ชนะครับ The winner is แสนสถาน from Thailand.